รอบรู้ปีศาจแดงประจำการเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ถึงตรงนี้ก็เท่ากับเหลืออีกเพียงไม่กี่วันแล้วนะครับที่ปฏิทินปี สองพันยี่สิบห้า จะถูกปลดระวางแทนที่ด้วยปฏิทินปีใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่จะเข้าฉากมาทำหน้าที่ต่อขณะที่ในส่วนของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นหลังผ่านเกมกับแอสตันวิลล่าที่จบลงด้วยความปราชัยนั่นก็หมายความว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้พวกเขาจะเหลือโปรแกรมแข่งขันอีกเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นนั่นคือ สอง เกมในบ้านที่จะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้เวลาตีสามซึ่งเป็นรอยต่อคืนวันที่ ยี่สิบหก และอีกเกมหนึ่งคือการเจอกับวูฟแฮมตันเวลาตีสามสิบห้านาทีรอยต่อระหว่างคืนวันที่ สามสิบ ต่อเช้ามืดวันที่ สามสิบเอ็ด ถือเป็นโปรแกรมส่งท้ายปีในแง่ของการได้เล่นในบ้านทั้งสองนัดครับถือว่าเอื้อมากนะครับที่รูเบน อโมริมและลูกทีมของเขาจะต้องห่อของขวัญปีใหม่ให้แฟนบอลยูไนเต็ดด้วย หก แต้มเต็มจาก สอง นัดดังกล่าวแม้อาจจะยากอยู่บ้างในการเจอกับสาริกาดงที่ขุมกำลังมีคุณภาพส่วนทางกับการเจอกับวูฟแฮมตันที่ถ้าอิงจากการเจอกันเมื่อต้นเดือนจะเห็นว่าวูฟแฮมตันณตอนนี้ไม่ใช่ทีมที่เขี้ยวเล็บอันตรายอะไรมากหากเทียบกับช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาแต่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรที่ว่าง่ายก็ไม่เคยง่ายครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังอาการบาดเจ็บล่าสุดที่เกิดขึ้นกับบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมคนเก่งที่ถูกเปลี่ยนออกช่วงครึ่งหลังในการเจอกับแอสตันวิลล่าและมีการออกมาระบุเบื้องต้นจากกุนซือปีศาจแดงนะครับว่าน่าจะเป็นอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อเยื่ออ่อนต้นขาหลังและกำกับว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักพักในการฟื้นตัวจากนั้นก็ออกมาอัปเดตอีกรอบด้วยการบอกว่าผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าเขาอาจจะพลาดเกมบ้างในช่วงนี้แต่ยังไม่ชัดผมไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้เท่าไหร่นักเพราะปกติเขาฟิตอยู่เสมอและแสดงให้เห็นมาตลอดว่าฟื้นตัวเร็วได้บ่อยครั้งจากสถานการณ์ตรงนี้ทำให้ในเกมนัดต่อไปที่จะเล่นกันในคืนวันที่ ยี่สิบหก นี้มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขาดทั้งบรูโน่ แฟร์นันเดสรวมถึงคอบบี้เมนูที่เจ็บจากซ้อมก่อนเจอกับวิลล่าและยังไม่ชัวร์ว่าจะกลับมาช่วยทีมทันไหมมันจึงกลายเป็นตอนนี้ปีศาจแดงกำลังเผชิญกับวิกฤตขาดผู้เล่นกำลังสำคัญไปหลายคนพร้อมกันหลักๆคือ สาม รายที่ไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพ นุสแซมมัสลาวี อมัดเดียโลและไบรอันเอมบูโมแล้วก็จะมีที่เจ็บก่อนหน้านี้อย่างมาไทเดลิกและแฮร์รี่แม็กไกวที่คาดว่าน่าจะกลับมาได้ช่วงเดือนมกราคมปีหน้าแล้วก็เคสล่าสุดอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสและอาจจะรวมถึงคอปปี้เมนูเข้าไปอีกรวมทั้งหมด เจ็ด คนและที่สำคัญนะครับเป็น เจ็ด คนที่ปกติคือแข้งตัวหลักแทบทั้งนั้นอาจจะมีแค่คอบบี้เมนูคนเดียวที่ซีซั่นนี้ตกไปเป็นตัวสำรองทว่าในแง่ของคุณภาพก็ยังถือว่าพอถูถ่ายทดแทนตัวจริงที่มีได้ดีกว่าดาวรุ่งทั่วไปย้อนกลับไปที่เคสของบรูโน่ แฟร์นันเดสสถานะตอนนี้อัปเดตล่าสุดจากไซมอนสโตนต้องย้ำนะครับว่ายังไม่ชัดเจนเพราะตัวนักเตะยังคงอยู่ระหว่างประเมินอาการกับทีมแพทย์สโมสรในการหาว่าการเจ็บที่เกิดขึ้นนั้นหนักเบาร้ายแรงแค่ไหนอย่างไรเพียงแต่รูเบน อโมริมนั้นให้สัมภาษณ์เผื่อใจไว้ล่วงหน้าประมาณว่าอาจจะหมดสิทธิ์ใช้งานทั้งบรูโน่และคอปปี้เลยทั้งคู่ในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลซึ่งก็เท่ากับยังต้องตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับส่วนความเห็นจากนักวิเคราะห์ของ บี บี ซี ที่มีต่อประเด็นหากปีศาจแดงไม่มีบรูโน่ แฟร์นันเดสจะยิ่งเละเทะหรืออาจจะเป็นผลบวกอะไรยังไงโดยมากทุกเสียงนั้นเห็นตรงกันหมดนะครับว่างานนี้ปีศาจแดงลำบากแน่ถ้าไม่มีกัปตันชาวโปรตุเกสในสนาม คริสตัน มอริสันกล่าวในรายการพอดแคสต์ Football Daily ของ บี บี ซี Radio ไฟว์ Live ก่อนอื่นเกมกับวิลล่าผมคิดว่ายูไนเต็ดฉายภาพของทีมที่ก้าวหน้าสองก้าวแล้วก็ถอยหลังสามก้าวให้เห็นชัดมาก คือพวกเขาเสมออย่างบ้าคลั่งก่อนหน้านั้นกับบอร์นมัธสี่ต่อสี่ แล้วก็มาเกมกับวิลล่าที่พวกเขาเล่นกันได้ไม่แย่ในภาพรวม ประตูของคุนย่ายอดเยี่ยมมาก แต่ก็เช่นกันการพลาดจังหวะโหม่งของเขาก็ไม่น่าเชื่อจริงๆ ที่น่าสนใจคือบรูโน่ แฟร์นันเดสที่เจ็บและถูกถอดให้กับมาร์ติเนสลงมาแทน ผมคิดว่ามาร์ติเนสทำได้ดีกับการยืนหน้าแผงรับและพยายามควบคุมการสั่งการทุกอย่างมันเข้าที่สุดๆ แต่ไม่ว่ายังไงพวกเขาควรภาวนาให้หนักเลยว่าจะไม่มีอะไรมากกับบรูโน่ แฟร์นันเดสอย่างน้อยต้องไม่ใช่การเจ็บที่ทำให้พักระดับ สี่ถึงห้า สัปดาห์ ถ้าไม่งั้นแล้วก็พวกเขางานหยาบแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับช่วงที่ตอนนี้ต้องขาดทั้งไบรอัน เอมบูโมและอามัดเยโรไปเล่นทีมชาติอีกด้วย เพราะบรูโน่มีความสำคัญต่อทีมทีมนี้สูงมาก พวกเขาต้องหวังไม่ให้อาการบาดเจ็บหนักเกิน หากไม่เช่นนั้นก็คงต้องไปแก้ปัญหาระยะสั้นด้วยการลงตลาดหน้าหนาวนั่นแหละเช่นเดียวกับไซมอนสโตนเองที่ชี้เลยว่าการขาดบรูโน่ แฟร์นันเดสสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ตายทั้งเป็น นั่นเพราะบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ผ่านมามีการวิพากษ์วิจารณ์เยอะเรื่องตำแหน่งการเล่นของเขาที่รูเบน อโมริมจับ drop ลงมาในแดนกลางแล้วมีส่วนทำให้คอบบี้เมนูเด็กปั้นถูกจำกัดโอกาสลงสนามหรือสัมภาษณ์ของเขาล่าสุดที่มุ่งเป้าไปที่ฝ่ายบริหารที่ต้องการปล่อยเขาออกจากทีมช่วงหน้าร้อนมันทำให้หัวข้อเรื่องบรูโน่ แฟร์นันเดสแรงมากในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์มานี้สิ่งที่ไม่เคยมีใครตั้งคำถามคือความสามารถและอิทธิพลของเขาที่มีต่อทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงปัจจุบันในฤดูกาลนี้มีเพียงแค่สี่นัดเท่านั้นนะครับที่ทีมของอโมริมทำประตูได้โดยที่บรูโน่ แฟร์นันเดสไม่สามารถทำประตูเองหรือว่าแอสซิสต์ได้ตลอดเวลาที่เขาอยู่กับสโมสรเขาพลาดลงเล่นเพราะเจ็บไปแค่หนึ่งครั้งและป่วยอีกหนึ่งครั้งมันจึงเป็นคำถามที่ใครก็นึกภาพไม่ออกนะครับว่าถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีบรูโน่ แฟร์นันเดสแล้วจะเป็นยังไงเพราะที่ผ่านมาทีมมีเขาอยู่ตลอดทีนี้ถ้าการบาดเจ็บล่าสุดของเขาต้องพักแค่สามสัปดาห์แม้อาจจะฟังดูน้อยทว่ามันก็หมายถึงจำนวนเกมถึงห้าเกมที่เขาจะพลาดช่วยทีมก่อนนี้อโมริมบอกว่าจะไม่เสริมทัพเพื่อแก้ปัญหาระยะสั้นในตลาดหน้าหนาวแต่บางทีถ้าไม่มีบรูโน่ แฟร์นันเดสพวกเขาอาจจะต้องทบทวนแผนกันใหม่ขณะที่ดาเมเชตคนข่าวฝั่ง Sky Sport ได้วิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับบรูโน่ แฟร์นันเดสแล้วมองว่าบางทีนี่อาจจะเป็นปัจจัยแปรผันที่ทำให้ทีมยิ่งต้องเก็บตัวคอบบี้เมนูให้อยู่กับทีมต่อไปไม่ทำการปล่อยออกในช่วงเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึงไม่ว่าจะเป็นรูปแบบปล่อยยืมหรือว่าซื้อขาดก็ตามนอกจากนี้ยังเสริมประเด็นข่าวที่เชื่อมโยงกับอองตวนเซเมนโยอีกด้วยนะครับว่าอโมริมพูดมาตลอดว่าสโมสรจะเดินดีลนักเตะช่วงตลาดหน้าหนาวก็ด้วยเหตุผลเพราะเป็นเป้าหมายระยะยาวเท่านั้นพวกเขามีการจับตาดูพัฒนาการของอองตวนเซเมนโยและยืนยันได้ว่าพวกเขาสนใจเคสนี้มานานก่อนตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาแล้วด้วยตัวนักเตะเองเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งสัญญาตัวนี้ระบุค่าฉีกสัญญาเพิ่มเอาไว้ตัวเลขอยู่ที่หกสิบห้าล้านปอนด์และเงื่อนไขค่าฉีกสัญญานี้จะมีผลเฉพาะช่วงสองสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมนี้เท่านั้นและในฉากทัศน์ที่สมเหตุสมผลก็คือถ้ามีทีมใดติดต่อและใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาดังกล่าวยังไงพวกเขาก็ต้องรอให้บอร์นมัธหาตัวแทนเข้ามาให้ได้ก่อนในกรอบเวลาเดียวกันส่วนถ้าพ้นจากกรอบเวลานี้ก็จะมีเงื่อนไขปล่อยตัวในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมแต่เปิดใช้ช่วงซัมเมอร์ปี สองพั พันยี่สิบหก ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจคือผมคิดว่าถ้ายูไนเต็ดดึงตัวของอองตวนไซเมนโยเข้ามา อาโมริมจะอยากให้เขาเล่นในตำแหน่งไหน จะเอามาแทนตำแหน่งที่มีคุนย่าหรือเอมบูโมก็คงไม่ใช่แน่ หรืออาจจะเป็นวิงแบ็กซ้ายที่รูเบนอโมริมเคย mention ถึงตรงๆเอาไว้ และถ้าเป็นแบบนั้นคำถามต่อมาก็คือเซเมนโยจะ happy ไหมกับการเล่นตำแหน่งนั้นความคิดเห็นของดาเมเชตโดยเฉพาะคำถามพ่วงช่วงท้ายนั้นถือว่าน่าสนใจมากนะครับ เพราะสิ่งที่แฟนบอลปีศาจแดงหลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือ ตำแหน่งการเล่นธรรมชาติของอองตวนเซเมนโยนั้นเขาเป็นตัวรุกนะครับ เป็นหน้ากึ่งปีกริมเส้นทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้าย โดยที่การเล่นตำแหน่งวิงแบ็กนั้นไม่ใช่ main function หากแต่เป็น option เสริมที่สามารถเล่นได้ นั่นเพราะเจ้าตัวมีพื้นเพการเล่นบริเวณกราบสนามอยู่แล้วเป็นต้นทุน ซึ่งคำถามมันก็ชัดเจนในตัวนะครับว่าถ้าปีศาจแดงคิดจริงจังกับดีลนี้ พวกเขาก็ต้องแจ้งปรารถนาต่อตัวนักเตะชัดเจนแต่เนิ่นๆว่าเอาเข้ามาเพื่อไปลงเล่นในตำแหน่งไหนของสนามเป็นหลัก แล้วจากนั้นก็ต้องรอดูว่าตัวนักเตะพึงพอใจหรือเปล่าด้วย ต้องไม่ลืมนะครับ ไม่ใช่แค่ปีศาจแดงทีมเดียวที่ให้ความสนใจอองตวนเซเมนโย แต่ยังมีทีมใหญ่อื่นในพรีเมียร์ลีกด้วยกันที่มีข่าวเชื่อมโยงด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมเมืองกันเองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จนถึงคู่อริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลก็มีข่าวประปรายบ้างว่าสนใจดีลนี้เหมือนกัน แล้วก็จะมีท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ดาเมเชตย้ำว่าเคยพยายามจะเซ็นสัญญากับอองตวนเซเมนโยมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ค่าตัวสูงเกินจนถอยฉากไปทว่ากับตลาดเดือนมกราคม ถ้ามีสัญญาณเปิดให้เข้าหาดีลนี้อีกก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นได้อยู่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือดาเมเชตบอกว่าคนจะพูดกันมาแค่ใช้เงื่อนไขฉีกสัญญากันเถอะ แต่สิ่งที่ต้องไม่ลืมคือทีมไหนจ่ายตรงตัวเลขค่าฉีกสัญญา มันก็ไม่ได้แปลว่าทีมนั้นจะได้ตัวแน่นอน เพราะอะไร ก็เพราะว่าหลักๆแล้วสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวนักเตะเองด้วยว่ายินดีจะย้ายไปอยู่กับทีมที่จ่ายตรงตามค่าฉีกสัญญาหรือไม่ ถ้าผู้เล่นปฏิเสธต่อให้จ่ายตรงตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา มันก็ไม่มีความหมายซึ่งตรงนี้แหละครับ มันวกมาที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับเรื่องตำแหน่งประจำที่คิดว่าจะเอาอองตัวเซเมนโยมาเข้าร่วมทีม ในแง่ที่พวกเขาคิดว่าจะเอามาเล่นวิงแบ็กซ้ายที่เป็นตำแหน่งเสริม ไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติที่ผู้เล่นอาจจะชอบเล่นที่สุด แล้วสโมสรอื่นที่สนใจเหมือนกันจ่ายตรงค่าฉีกสัญญาเหมือนกัน แต่เปิดกว้างตำแหน่งให้กับอองตวนเซเมนโยเล่นตัวรุกข้างบนแบบเต็มตัว และเป็นตำแหน่งธรรมชาติของเขาที่สุด มันก็เป็นไปได้นะครับที่ตัวนักเตะจะเลือกทีมนั้นและปฏิเสธไม่รับข้อเสนอของปีศาจแดง นี่แหละครับคือประเด็นที่ดาเมเชตพยายามจะอธิบายขณะเดียวกันนะครับ Sky Sports ยังมีบทวิเคราะห์เพิ่มเติมที่ทำออกมาเกี่ยวกับการคาดคะเนแผนงานของแต่ละทีมในพรีเมียร์ลีกกับช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ซึ่งในส่วนของเนื้อหาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพวกเขาชี้ว่ายูไนเต็ดเวลานี้อาจจะยังไม่ได้สุ่มเสี่ยงกับการละเมิดกฎ พี เอส อาร์ แต่การใช้จ่ายจำนวนมากเช่นนั้นในเดือนมกราคม อาจจะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อศักยภาพของพวกเขาในการลงตลาดช่วงหน้าร้อน ซึ่งถือเป็นช่วงตลาดที่พวกเขาวางแผนเรื่องตำแหน่งผู้เล่นแดนกลางเป็นลำดับความสำคัญแรกสุดเอาไว้ ในทางวิเคราะห์มันจึงอาจจะเป็นไปได้ที่พวกเขาจะปล่อยคอบบี้เมนูในช่วงตลาดหน้าหนาว ถ้าหากมีข้อเสนอใหญ่ๆที่ยื่นมาให้อย่างจริงจัง แทนที่จะปล่อยยืมคอบบี้มีสโมสรในพรีเมียร์ลีกหลายทีมให้ความสนใจ แต่ใน scope ของกำลังทรัพย์ที่จะจ่ายให้ตรงตามที่ยูไนเต็ดต้องการจริงๆมีแค่ไม่กี่ทีมเท่านั้น ส่วนสำคัญมุมของรูเบน อโมริม เขาน่าจะยังมองคอบบี้เมนูเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญต่อแผนงานของเขา ต้องการให้คอบบี้อยู่ต่อ แม้ตัวนักเตะจะขอขึ้นบัญชีย้ายแบบยืมตัวก็ตาม สิ่งที่คาดเดายากคือปฏิกิริยาตอบสนองของคอบบี้เอง ในแง่ที่ถ้ายังอยู่นอกการใช้งานประจำของทีมต่อไป และปฏิกิริยาของนักเตะอาจจะกระทบกับท่าทีของสโมสรได้เหมือนกันส่วนแผนการระยะยาวของยูไนเต็ดในการเสริมทัพแดนกลางนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับอนาคตของคอบบี้เมนู ยิ่งไปกว่านั้นเพราะคาดว่ากาเซมิโร่จะย้ายออกในช่วงซัมเมอร์เมื่อสัญญาหมดลง เป้าหมายหลักคือการดึงตัวกองกลางหมายเลขหกระดับท็อปเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ และพวกเขาสนใจในตัวนักเตะอย่างอดัมวอร์ตัน คาร์ลอส บาเลบา เอเลียต แอนเดอร์สัน และแองเจโล สติลเลอร์ เป็นต้นนอกจากนี้ก็มีตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นอีกตำแหน่งที่ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาอยู่ แต่คาดว่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์มากกว่า เนื่องจากแฮร์รี่แม็กไกวร์จะหมดสัญญาเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ โดยที่ไม่มีอะไรการันตีว่าจะอยู่ต่อหรือไม่ เพราะตัวของแม็กไกวร์เองก็ยืนยันไว้เช่นนั้น นั่นคือทั้งหมดของบทวิเคราะห์ที่ Sky Sport ทำไว้นะครับ จะเห็นเลยว่าตลาดเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึง แม้ปีศาจแดงจะมีแผนดั้งเดิมคือไม่ต้องการลงไปดีลใครถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เพราะดีลช่วงเดือนมกราคมนั้นมีความเสี่ยงที่ผู้เล่นจะปรับตัวไม่ได้ และมอบผลลัพธ์ที่คาดหวังทันทีไม่ได้ อีกทั้งถ้าทำดีลใหญ่ช่วงเดือนมกราคมก็จะกระทบไปยังศักยภาพของการลงตลาดช่วงหน้าร้อนไปพร้อมกัน แต่ด้วยสถานการณ์ฉุกเฉินเวลานี้ที่เกิดขึ้นกับทีมของรูเบน อโมริม บางทีแผนแรกที่คิดไว้ก็อาจจะต้องหลีกทางให้แผนสำรอง นั่นคือการมองหาผู้เล่นสักรายสองรายเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งของขุมกำลังไปก่อน เพื่อสู้กับครึ่งหลังของซีซั่นที่เหลือ และที่น่าสนใจคือหลายฝ่ายวิเคราะห์นะครับว่าให้จับตาดูกรณีการเช่ายืมให้ดีด้วยนะครับ เพราะเป็นไปได้เหมือนกันที่ปีศาจแดงจะหันมาเล่นดีลแก้ปัญหาระยะสั้นด้วยการเช่ายืมผู้เล่นมาแก้ขัด เพราะดีลยืมตัวไม่มีผลผูกมัดระยะยาว ซึ่งตรงกับนโยบายของพวกเขาที่ไม่อยากทำดีลซื้อขาดถาวรช่วงหน้าหนาว แค่เพราะหวังผลแก้ไขปัญหาระยะสั้นที่มีเท่านั้น ก็ต้องรอดูติดตามกันต่อไปนะครับ